คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่สุภาพ อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jurassic Park ไม่ใช่ครับผมเกมสล็อตจูราสสิกนะครับผมหรือว่าสล็อตไดโนเสาร์นะครับผม วันนี้มากับทุนเกือบๆ100 บาท เงินที่เหลืออยู่ <laughs> มา ที่เหลือไปซื้อหมูกระทะกินหมดแล้วฮะ มาทุนน้อยๆดูบ้างครับผมมาดูว่า ช่วงนี้วันสงกรานต์ จะแจก เราดีหรือไม่ครับผม มาลองดูกันครับผมไม่ลองไม่รู้นะฮะ ไปจัดไปจัดเบ็ดไปครับผม คอมโบโอเคนะคอมโบโอเคนะ มาดิครับมาดิครับลื่นๆ ยังไง ไปขยับไป ขยับไป อ้าวเข้า กดมือด้วยครับผม มาสิครับมาสิครับ สูงไปขึ้นไป ขึ้นไปลูกพ่อ ไปสปินเพิ่มไปต่อไปต่อ อย่างนี้ต้องไปต่อ มาดิครับมาดิครับ เข้ามาดิครับ สวย สวยครับผมโอ้โห3แถวคิวต้องมาโอ้โหคิวกับเจสวยจัดจัด ไอ้นกไปไอ้นกไปต่อไหม ไม่ได้โอ้โห แตกเบาๆโอ้โหไม่เบาแล้วเย็ดเคกูว่าแล้วเมื่อกี้คอมโบเยอะเหลือเกินโอ้โห แตก1,100สุดยอด โอ้โห เปิดปั๊บรับโชคครับผมสงกรานต์ เข้า free spin ปุ๊บรับโชคเลยโอ้โห แตกรับปีใหม่ไทยครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะครับผมใครที่ได้เงินแล้ว อย่าลืมถอนไปใช้ หาความสุขกับคนรักในครอบครัวนะครับผมโอเคถ้าใครอยากเล่นแตกดีแบบนี้ ลองดูครับผมตอน4 โมงนะกับสล็อตไดโนเสาร์นะครับผมค่าย PG นะครับผม ใครที่อยากเล่นก็คลิกลิงก์ในคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าคำบรรยายใต้คลิปได้นะครับผมเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ ไม่มีขั้นต่ำรองรับ True Wallet ครับผมแล้วก็เป็นเว็บออโต้นะครับผม ไปจัดกันได้เลยโอเควันนี้ กำไร 1,000 1,200 โอ้โหโอเคแจ่มมากครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ